ส่วนคอร์สนี้นะครับ เหมาะสำหรับน้องที่จะเข้านิเทศศิลป์นะครับ กราฟิกนะครับ นิเทศศิลป์ถ่ายภาพนะครับ นิเทศศิลป์ภาพยนตร์นะครับ Digital Art and Design นะครับ Digital Media Art ก็เหมือนกันนะครับ Media Art Design ก็มีนะครับ เลขาศิลป์ก็มี เอาเป็นว่านะครับ อะไรเกี่ยวกับความบันเทิง สาขานี้พี่เขาเหมาหมด ปัจจุบันนี้นะครับ ออกตัวนิดหนึ่งนะ มีคณะเนี่ยเขาตั้งชื่อตามรากภาษาอังกฤษจนทำให้คนเนี่ยเข้าใจกันยากมากนะครับ media art บ้าง ดิจิตอลบ้างนะมัลติมีเดียบ้าง โอ้เยอะแยะมากมายนะครับ เอาเป็นว่านะครับทั้งหมดนี้เขาเรียกว่า Communication Design นะครับ หรือการออกแบบการสื่อสารยังไงก็ตามวิชาอยู่ในหมวดเดียวกันนะครับ แบบนี้ถือว่าเป็นหมวด ศิลปกรรมนะครับนะในหมวดนี้ทั้งหมดถือว่าเป็น หมวดศิลปกรรมนะครับ เดี๋ยวพี่ไปอธิบายเพิ่มเติมให้นะครับ เดี๋ยวดูรายละเอียดในคอร์สครับ นิเทศศิลป์นะครับเรียนอะไรบ้างนะครับ แน่นอนครับ base ของคณะศิลปกรรมต้องเรียนวาดเส้นหุ่นนิ่งเป็นหลักอยู่แล้ว1อันนะครับ การเขียนภาพบรรยากาศต้องมีบ้างนะครับ ต้องมีบ้าง นะครับ เพื่อให้วาดได้เก่งขึ้น เดี๋ยวดูรายละเอียดกันนะครับ การลงสีเอามีแน่นอนการลงสีนะครับ การออกแบบเนื้อเรื่องนะครับ การออกแบบตัวละคร การออกแบบการสื่อสารนะครับ มีเป็นหลักๆเลยนะครับ แล้วก็นะครับ ถ้าต้องหลุดไปสอบทฤษฎีจะต้องสอบทฤษฎีศิลป์นะครับ หรือ TPAT 2นะครับ ทั้งหมดนี้เดี๋ยวเรามาดูทีละอันกัน Drawing หุ่นนิ่งนะครับ การวาด Drawing หุ่นนิ่งนะครับ เป็นเบสิกพื้นฐานของคณะในเชิงศิลปกรรมเกือบทุกอันนะครับ สถาปัตย์ใช้ในบางสาขานะครับ วาด drawing หุ่นนิ่งนะครับ ส่วนมากก็จะใช้กับภายในนะครับนะแต่ถ้าเป็นศิลปกรรมตัวอื่นใช้ตัวนี้ทั้งหมดเลยนะครับ หุ่นนิ่งหุ่นนิ่งคือหุ่นนิ่งๆต่างๆนะครับ ที่เป็นแม่แบบนะครับ หุ่นนิ่งไม่ใช่หุ่นคนเลยนะครับ หุ่นคนคือหุ่นคนนะครับ หุ่นนิ่งก็คือเช่น ปากกานะครับ ถ้วยแก้วที่เป็นหุ่นนิ่งๆเป็นหุ่นแบบนิ่งๆเขาเรียกกันว่าวาดเส้นหุ่นนิ่งครับ อย่างที่เห็นในภาพ การเขียนภาพบรรยากาศนะครับนะการเขียนภาพบรรยากาศนะครับ ก็จะเป็นนะครับอย่างที่เห็นนะครับ การวาดรูปภาพบรรยากาศมันเป็นเรื่องของมิติต่างๆนะครับ ถ้าลึกซึ้งกว่านี้จะเป็น delineation นะครับ เป็นเบสิกของการเขียนภาพบรรยากาศ นะครับ การเขียนมิติ one point two point three point นะครับ curve point พวกนี้นะครับ เป็นหลักการจำเป็นในการวาดรูปในทุกสาขาวิชา เป็นเรื่องเกี่ยวกับการใช้ความสัมพันธ์ของมิติความลึกความตื้นนะครับ การลงสีครับเป็นเรื่องสำคัญนะครับ เราต้องเข้าใจเรื่องนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าเข้าใจแค่ตารางนะครับ แต่เราต้องเข้าใจการนำไปใช้ซะด้วย Storyboard ครับ การออกแบบนะครับ เนื้อเรื่องต่างๆ เป็นเรื่องเป็นราวเลยนะครับ อย่างที่เห็นเลยนะครับ การออกแบบตัวละครนะครับในการทำเรื่องนะครับหรือในการคุมธีมอะไรสักอย่างหนึ่งเราจะต้องออกแบบตัวละครหลักๆก่อนนะครับและให้เป็นตัวดำเนินเรื่องต่างๆหรือดำเนินในการโชว์นั้นๆนะครับเรื่องนี้เลยจำเป็นนะครับ ในการเรียนคณะเกี่ยวกับพวกศิลป์ประเภทพวกนิเทศนะครับหรืออาจจะเป็นพวกเกี่ยวกับแฟชั่นเราจะต้องใช้ด้วยกันนะครับ การออกแบบสื่อสารหรือ poster design นะครับนะเป็น basic เบื้องต้นเลยนะครับของการ เรียนพวกเกี่ยวกับ นิเทศศิลป์นะครับนะหรือจริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถจะประยุกต์นะครับไปใช้กับศิลปกรรมประเภทอื่นๆได้อีกนะครับ ทฤษฎีศิลป์นะครับทุกสาขาหรือ TPAT 2นะครับส่วนใหญ่ต้องสอบไว้นะครับเพราะว่าเราจะใช้ในรอบ3แต่เผอิญรอบ3เนี่ยมันรับไม่ค่อยเยอะนะฮะในรอบ3รับไม่ค่อยเยอะมันเลยจำเป็นจะต้องรู้บ้างนะครับเผื่อน้องหลุดนะครับหลุดจากการรับรอบ1รอบ2แล้วไปสู่รอบ3นะครับอันนี้จะกลายมาเป็นพลิกเป็นตัวช่วยเลยนะครับเราเลยจำเป็นจะต้องมีบ้างในคณะประเภทหมวดศิลปกรรมต่างๆนะครับ ติวเตอร์ผู้สอนนะครับนำทีมโดยพี่ตึกนะครับอนวัช กล้วยไม้ ณ อยุธยานะครับสถาปัตยกรรมศาสตร์บัณฑิตสาขาสถาปัตยกรรมหลักนะครับ พระจอมเกล้าลาดกระบังนะครับผู้ดูแลหมวดสถาปัตย์ ทุกสาขาวิชาและศิลปกรรมบางสาขาวิชานะครับส่วนพี่อีกท่านหนึ่งนะครับนะนำทีมศิลปกรรมนะครับ ชื่อพี่มานนะครับศิลวุฒิสุ จิระวงศ์นะครับศิลปกรรมศาสตร์บัณฑิตสาขาวิจิตรศิลป์นะครับพระจอมเกล้าลาดกระบังนะครับผู้ดูแลหมวด หลักนะครับศิลปกรรมทุกสาขาวิชาเช่นเดียวกันครับ
กำลังสงสัยใช่ไหมครับ ว่าพี่เป็นใคร แนะนำตัวกันนิดนึงครับพี่ชื่อตึกครับอนวัช กล้วยไม้ ณ อยุธยา เป็น Head Tutor นะครับ สถาบัน To Be School of Art นะครับและ ระบบ To Be Online นะครับนะพี่เป็นคนเขียนหนังสือ เหล่านี้ ทั้งหมดนี้ นะครับและก็นะครับ พี่เป็นคนที่ ไปออกรายการเหล่านี้ นะครับทั้งหมดนี่เหมือนกัน แหมเยอะดีจริง
คณะศิลปะในประเทศไทยนะครับเรามาเข้าใจเริ่มต้นกันก่อนนะครับคณะศิลปะในประเทศไทยเราแบ่งเป็น2หมวดใหญ่ๆนะครับคือ1นะครับหมวดสถาปัตยกรรมนะครับ2หมวดศิลปกรรมนะครับ คราวนี้เรามานั่งดูกันครับว่ามันต่างกันยังไงไอ้หมวดสถาปัตย์นะครับคือศิลปะที่เกี่ยวกับการก่อสร้างนะครับวุฒิการศึกษานะครับเป็นสถาปัตยกรรมศาสตร์บัณฑิตแล้วก็แยกตามสาขาต่างๆนะครับส่วนอีกหมวดหนึ่งนะครับคือหมวดศิลปกรรมบัณฑิตนะครับ 2 หมวดนี้นะครับต่างกันอย่างไรนะครับนะเอาหมวดสถาปัตย์กันครับ หมวดสถาปัตยกรรมนะครับ เป็นศิลปะที่เกี่ยวข้องกับการก่อสร้างนะครับ วุฒิการศึกษาคือสถาปัตยกรรมบัณฑิตนะครับ แล้วก็แยกเป็นสาขาต่างๆ ส่วนวุฒิอีกประเภทหนึ่งนะครับ คือวุฒิศิลปกรรมนะครับนะหมวดศิลปกรรมนะครับ วุฒิการศึกษาที่ได้คือศิลปกรรมบัณฑิตนะครับ แล้วก็แยกเป็นสาขาต่างๆ เช่นเดียวกันครับ โดยส่วนใหญ่จะมีแค่ 2 หมวดนี้นะครับ ส่วนไอ้รายย่อยต่างๆ มาถามกันต่างหากได้นะครับ เช่นครุศาสตร์บัณฑิต ศิลปกรรมนะครับ หรือวิทยาศาสตร์แต่เป็นสถาปัตย์บ้างอะไรบ้าง อันนี้นอกรอบได้นะครับ แต่อันนี้เอาคร่าวๆที่เป็นส่วนใหญ่ในประเทศก่อนนะครับ คณะนี้นะครับ ถือว่าอยู่ในหมวด ศิลปกรรมนะครับ สวัสดีครับ เรามาดูกันที่คอร์สเรียนกันครับ คอร์สเรียนเราก็มีแบ่งเป็น 2 ประเภทนะครับ คือแบบนับจำนวนครั้งนะครับ คือคอร์ส 10 ครั้งหรือ 15 ครั้ง แนะนำคอร์ส 15 ครั้งครับ น่าจะคุ้มค่าที่สุดนะครับ 4,299 บาทนะครับ ให้เวลาเรียน 4 เดือนครับ ตกสัปดาห์ละ 1 หนนะครับ หรืออีกประเภทหนึ่งคือน้องต้องการที่แบบว่าไม่จำกัดจำนวนครั้งเลยนะครับ เราก็จะให้ระยะเวลาเรียนไป เป็น unlimit ประเภท 1 เดือน 2 เดือน 3 เดือน 4 เดือนนะครับ คุ้มค่าที่สุดน่าจะอยู่ที่ประมาณ 2 เดือนนะครับ ประมาณ 2 เดือน ราคา 4,399 บาท ไม่จำกัดจำนวนครั้งนะครับ วิธีการนะครับที่คิดได้คุ้มค่าเราต้องเอามาเปรียบเทียบกันครับ เช่นเราเอาคอร์ส 15 ครั้งนะครับนะราคา 4,299 บาทเนี่ยมาเปรียบเทียบกับคอร์ส unlimit 2 เดือนนะครับ ซึ่งถ้าน้องเห็นราคาน้องจะพบว่ามันราคาจะต่างกันอยู่ประมาณ 100 บาท หมายความว่าถ้าน้องนะครับ เรียนได้มากกว่านะครับ 15 ครั้งเป็นสัก 16 ครั้งนะครับ น้องก็จะคุ้มแล้วถูกไหมครับ ซึ่งถ้าเรามาคิดดูที 2 เดือนเนี่ยอยู่ประมาณ 8 สัปดาห์เอง ซึ่งมันตกสัปดาห์ละ 2 หนเอง สรุปนะครับนะฮะ ก็ น้องลองเลือกดูนะครับว่าอันไหนคุ้มค่าสำหรับน้อง เพราะบางคนมีเวลาเยอะๆเขาก็น่าเลือก unlimit บางคนมีเวลาแค่สัปดาห์ละ1หนเขาควรจะเลือกเป็นจำนวนครั้ง 15 ครั้งเป็นต้นนะครับ นี่คือบรรดาเหล่า น้องๆของเรานะครับ ที่เชื่อใจและมั่นใจในตัวเรา นะครับ เรามาเข้าใจคำว่าเก่งกับคำว่าผ่านกันก่อนนะครับ สมมุตินะครับคะแนนมี 100 นะครับ เราบอกว่าเฮ้ยถ้าผ่านเนี่ยมันคือ 50 เป็นต้นไปถือว่าผ่านนะครับ 70 เป็นต้นไปถือว่าเก่งนี่อิงตามเกรดเลยนะฮะ สมมุติเป็นอย่างนี้นะครับ มีน้องคนหนึ่งมาเรียนเพื่อให้ผ่านไปอย่างเดียว 50 50 50 ถ้าเป็นเกรดก็คือเกรดหนึ่งถูกไหมฮะแล้วน้องจะจบคอร์สเรียนพิเศษด้วยวิธีนี้แหละครับ คือให้มันผ่านๆไป หรือน้องนะครับ ตอนนี้น้อง 50 อยู่ นะครับ ในบทที่1สมมติเราเรียนกัน 10 บท น้องแก้ในบทที่ 1ไหม เสียเวลาหน่อย แก้ในบทที่ 1 ให้กลายเป็น 70 เพื่อบทที่ 2 น้องจะได้ 70 80 90 เรื่อยๆ แก้สิ่งที่ผ่านให้เก่ง แล้วค่อยเดินด้วยคำว่าเก่ง จนจบคอร์สด้วยคำว่าเก่ง นี่คือเก่งในนิยามความคิดของพี่นะครับ และของเรา
เรามาเรียนให้เก่งครับ ไม่ใช่แค่มาเรียนให้ผ่าน เราจึงปรับพื้นฐานให้เก่ง เพื่อให้บทเรียนที่ยากขึ้นน้องก็ยังคงเก่ง ถ้าน้องมีพื้นฐาน
ที่ดีครับ